สวัสดีครับ ความเก่าแก่เนี่ยมักจะมาพร้อมกับเรื่องเล่าของวันวานนะครับ วันนี้ Around Thailand ของเราก็เลยพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ชุมชนกะดีจีนครับ ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ย่านฝั่งธนของเรานี่เอง เสน่ห์ของที่นี่อยู่ตรงไหนเป็นอย่างไรบ้าง มาสำรวจชุมชนแห่งนี้ไปพร้อม ๆ กับเราเลยครับ
กะดีจีนเป็นชุมชนเก่าแก่ของพ่อค้าชาวจีนฮกเกี้ยนที่ตั้งอยู่ริมคลองวัดกัลยาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และกลุ่มคนหลายเชื้อชาติที่อพยพจากกรุงเก่ามาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณคลองบางกอกใหญ่ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ หลักฐานที่ยังคงเหลือไว้ให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันของเชื้อชาติที่หลากหลายภายในชุมชนกะดีจีนแห่งนี้ก็คือบ้านวินเซอร์ค่ะ บ้านวินเซอร์เป็นบ้านไม้โบราณที่ตกทอดมาจากตระกูลวินเซอร์ เจ้าของบ้านคือนางสมบุญ ลูกเจ้าของโรงสีข้าวย่านคลองบางหลวง ที่ไปสมรสกับนายหลุยวินเซอร์ ซึ่งเป็นลูกชายของกัปตันเรือชาวอังกฤษ ที่เดินเรือค้าขายระหว่างกรุงเทพกับดินแดนทางตะวันออก และตั้งรกรากในชุมชนกะดีจีนแห่งนี้ค่ะ ตัวบ้านเป็นเรือนขนมปังขิง ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับความนิยมในสมัยนั้นและบ้านเก่าสไตล์นี้ก็เป็นเพียงไม่กี่หลังค่ะที่ยังคงเหลืออยู่ให้เราได้เห็นกันในปัจจุบัน
ต้นเชื่อนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นชาติใดๆเนี่ยหากต้องอพยพออกมาไกลบ้านตัวเองแล้วแล้วก็มักจะต้องหาอะไรมายึดเหนี่ยวจิตใจเอาไว้เสมอครับ สถานที่ต่อไปเดี๋ยวต้นจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเดินเล่นกันที่ศาสนสถาน ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธในชุมชนกะดีจีนกัน ตามต้นไปกันเลยครับ
ชื่อของชุมชนกะดีจีนก็มีที่มาจากศาลเจ้าแห่งนี้นี่แหละค่ะ เริ่มจากว่าในสมัยอยุธยามีพระสงฆ์จีนมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ ทำให้ชาวบ้านเขาเรียกศาลเจ้านี้อย่างง่ายๆว่ากุฏิจีน แล้วก็เพี้ยนมาเป็นคำว่ากะดีจีนในภายหลังค่ะ ศาลเจ้าเกียงอันเกงสร้างบนพื้นที่ศาลเจ้าเดิม โดยชาวจีนจากมณฑลฮกเกี้ยนในสมัยรัชกาลที่สาม ซึ่งสถาปัตยกรรมของศาลเจ้านั้นตรงกับวัดจีนในสมัยราชวงศ์ชิงเลยค่ะ และจิตรกรรมฝาผนังนูนต่ำรูปเทพเจ้า รวมถึงไม้สลักลวดลายจีน ในสภาพที่สมบูรณ์หาดูได้ยาก ก็ยังมีเห็นในศาลเจ้าเก่าแก่แห่งนี้ด้วยนะคะ โบสถ์คริสต์ที่ประดับไม้กางเขนเหนือยอดโดมบนหอระฆังแปดเหลี่ยมในชุมชนกะดีจีนแห่งนี้ รู้จักกันดีในชื่อวัดซันตาครูซค่ะ ถือเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวคริสตัง ในชุมชนกะดีจีนมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี ตามประวัติศาสตร์บอกว่า วัดนี้สร้างขึ้นภายหลังที่พระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี และได้พระราชทานที่ดินแปลงหนึ่งให้บาทหลวงกอชาวฝรั่งเศสได้ใช้สร้างโบสถ์เพื่อเป็นศาสนสถานของชุมชนชาวคริสต์ที่ย้ายถิ่นฐานมาจากกรุงศรีอยุธยามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเพื่อมาตั้งถิ่นฐานใหม่ครั้งเมื่อเสียกรุงค่ะ อาคารโบสถ์ที่เห็นอยู่นี้มีอายุราวหนึ่งศตวรรษค่ะถือเป็นโบสถ์หลังที่สามนับตั้งแต่มีการตั้งวัดซันตาครูซมาโบสถ์นี้เป็นสถาปัตยกรรมชั้นเดียวแบบอิตาเลียนยุคนีโอคลาสสิกผสมเลเนซองส์ ความโดดเด่นอยู่ที่หอคอยยอดโดมที่คล้ายกับพระที่นั่งอนันตสมาคมประดับด้วยไม้กางเขนถือได้ว่าโบสถ์ซันตาครูซเป็นศาสนสถานสำคัญที่อยู่คู่กันกับชาวคริสตังในชุมชนกะดีจีนมาอย่างยาวนานค่ะ เมื่อเข้าไปภายในโบสถ์เบื้องหน้าที่มองเห็นเป็นอย่างแรกก็คือซุ้มพระแท่นบูชาค่ะซึ่งประดิษฐานพระรูปพระเยซูถูกตรึงกางเขนอยู่รูปแบบของซุ้มทำเลียนแบบจั่วอาคารแบบกรีกเพดานช่วงบนทำเลียนแบบท้องฟ้าตรงกลางประดับด้วยดาว แล้วพอมองขึ้นไปที่เพดานโบสถ์ก็จะพบว่ามีเพดานที่โค้งคล้ายประทุนเรือค่ะ ส่วนรอบๆจะเห็นว่าผนังทั้งสองด้านนั้นเรียงรายไปด้วยกระจกสีที่เป็นรูปของเรื่องราวบางตอนจากพระคัมภีร์ไบเบิลค่ะ เข้ามาแล้วก็ทำให้รู้สึกถึงความอัศจรรย์ของเรื่องราวคำสอนของศาสนาคริสต์ที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างงดงามวิจิตรจริงๆค่ะ
ผมเชื่อว่าตอนนี้หัวใจของใครหลาย ๆ คนนั้นได้ออกเดินทางท่องเที่ยวไปพร้อมกับพวกเราแล้วใช่ไหมล่ะครับ เก็บหัวใจของคนที่รักการท่องเที่ยวไว้เป็นพลังครับ แล้วเดินทางท่องเที่ยวเติมไฟให้กับชีวิต เพียงเท่านี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องรักการท่องเที่ยวอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้เวลาของเราแถลงก็หมดลงแล้วนะครับ ต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับทิวทัศน์สวยๆริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในย่านกะดีจีนแห่งนี้ครับ สวัสดีครับ
ให้กับเมืองไทยด้วยกัน เพราะโน่นก็พี่เรา เพราะโน่นก็ญาติเรา พูดจาภาษาเรา